สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิพามากินข้าวปุ้นเด้อครับผม มื้อนี้ข้าวปุ้น น้ำยากะทิเขาเจ้าเอามาเฮ็ดบุญ ก็เลยได้กินนำเขาเจ้าเด้อ มีผัก ผักธรรมดา มีถั่วงอก มีบักถั่ว แล้วก็มีผักอีตู่ แต่ว่ามื้อนี้สินำเสนอพิเศษก็คือว่า นี่เด้อพี่น้อง ผักปลูกเองอยู่ไร่ไผ่แก้ว พี่น้องเบิ่ง เบิ่งก้านมันงาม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  นี่ผักชี ผักชีครับพี่น้อง ผักชี ผักชีหอม อันนี้ผักชีขิว ผักชีขิวพี่น้อง ผักชีลาว ผักชีลาว ผักชีขิวอันเดียวกันเด้อพี่น้อง นี่บักส้มหม้อ ต้นอยู่เฮือนล่ะพี่น้อง นี่สิยำให้เบิ่งเด้อ กรอบสุดๆ โอ้ย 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 เดี๋ยว มันยังมาเห็นผักพี่น้อง เดี๋ยวจะหามา เนี่ยมาอัน ตั้งนะครับ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องผักนั่น <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินนำกันสู่ผู้สู่คน มุมใส่ มุมใส่ก่อน กินไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ กินหมกสมอครับ ข้าวปุ้น เพื่อสุขภาพดีเด้นี่ มันบ่นัวพี่น้อง ข้อยเห็นพี่จ๋าเป็นเยี่ยม กินข้อยก็เลยอยากกินพี่น้อง ข้อยเห็นยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกกิน เป็นปุ้มผักใส่ ปุ้มผักใส่ ข้อยก็อยากกินนำคือกัน ข้อยก็เลยมากินเบิ่งพี่น้อง มันสิแซ่บคือเขาเจ้าอยู่บ่ น้ำให้อีกแหน่จักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำ <laughs> อันได้ยินเสียงหัวขวัญนี่ข้อยละคิดฮอดอันสาวสกลระเบอเด้อ แล้วหัวขวัญม่วนม่วน <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> ผักใหม่ๆเก็บมื้อเช้านี่พี่น้อง อุ้ย เสียดายบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มื้อเช้างามๆ อันบ่ได้ส่วยหน้าพี่น้อง ย้านพี่น้องตื่นก็เลยบ่ได้ส่วยหน้า ก็เลยเก็บแต่ผักมาพี่น้อง มากินนำกัน <coughs> กินแซ่บกินนัวพี่น้อง เรื่องกินก็บ่เก่งปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าคันกินผักนี่มัก มันอ้วนอยู่แล้วนะพี่น้อง คันสิไปเฮ็ดเรื่องกินนี่ ข้อยย้านข้อยได้กลิ้งไปคือโอ่งนี่ อนุโมทนาบุญกับน้องเจแปนเด้อ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นมา เอาบุญสู่พี่สู่น้องกิน อยู่หม่องเฮ็ดงานพี่น้อง มื้อนี้ก็มีคนมานั่งกินนำเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องนะพี่น้อง ก็เลย เพิ่นหันหลังมาพี่น้อง <laughs> หันหลังมา
สีคิ้วแน่
อันพี่น้องเพิ่นอยากกินผักชีขิวนำพี่น้อง อ่ะ ให้หอมนำเด้อ หอมบ่
หอม
เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาไปเก็บผักเด้อพี่น้อง ปลูกอยู่บ้านบ่หลายหนานดอก สองสามหนานพี่น้อง ปลูกพอได้กินนะครับ ครัวเรือนเฮา <coughs> ปลูกหลายหดบ่ไหวพี่น้อง น้ำบ่มี เบิดน้ำ
เก็บมาแต่บ้าน
เก็บมาแต่บ้าน
มาแต่เรือน
ไร่ไผ่แก้ว
สิลงเขาเพิ่น
เยี่ยม แล้วกินมังสวิรัติเหรอ เฉพาะวันอังคารบ่
วันเกิดเพิ่น
ตอนตะกี้ข้อยก็เฮ็ดอยู่ได้ แต่ซุมื้อนี้ข้อยเฮ็ดบ่ได้
เกิดอยู่วันพระ
<laughs> เพิ่นว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าข้อยอ้วนคือหมูนี่ ข้อยละติดเสียงหัวขวัญสาวสกลระเบ้อมาละเด้ <laughs> แล้วหัวม่วน ได้ยินเสียงหัวแล้วก็ละสดชื่นเนี่ย สาวสกลระเบ้อ แล้วอยู่ไสวะ แล้วอยู่สวีเดน สาวสกลระเบ้อ
ได้นี่สวีเดน
น่ะ แล้วอยู่นอร์เวย์นะ สาวสกลระเบ้อน่ะ อยู่นอร์เวย์นะ นอร์เวย์ นอร์เวย์ บ่แม่นสวีเดน อยู่พู้น ตะเว็นตกตอนบ่าย 2 ว่าซั่น ว้าย ข้อยสินอนยามใดเนาะ 8 โมงเช้า อันกี่ตะเว็นก็ยังบ่ขึ้นนี่ เพิ่นถ่ายรูปตอนเพิ่นไปเฮ็ดงานมาให้เบิ่ง 7 โมง 8 โมงฮอดที่ทำงาน ตะเว็นยังบ่ขึ้น โอ้ย ถ้าเบิดโควิดนี่แหละ มีโอกาสน่ะสิไปเบิ่งแสงเหนือนำเพิ่นอยู่ใน เขาว่างามงามว่าซั่น สาวสกลระเบ้อ <laughs> แซ่บๆ พี่น้อง ผู้เฮ็ดมาเพิ่นคือสิได้บุญหลายอยู่ดอก แซ่บๆ พี่น้อง อันผักชีเขียว ผักชีลาวเนี่ย เริ่มสิแก่แน่ ว่าสิกินอยู่ไร่ไผ่แก้ววันอาทิตย์พี่น้อง ลมก็แฮงแฮงมีแต่ใบไม้ครับ อันขี้ไง บ่ได้นั่ง นั่งแต่อยู่ในเฮือน เดี๋ยวมื้อหน้าอากาศดีสิพาไปกินข้าวอยู่ไร่ไผ่แก้วเด้อเพื่อนๆ
ปกติก็บ่กิน แต่มีหมู่จั่งกินผัก
จริงๆ ก็คลิปจังซี่ก็บ่แม่นคอนเทนต์ของช่องเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ไปถ่ายอิหยังพี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปนี่แหละมาฝากเพื่อนๆ กินนำกันแซ่บๆ ผักปลูกเองบ้านนาบ้านนอก หวานๆ เก็บมาสดๆ ใหม่ๆ แต่ว่าก็เริ่มแก่แน่แล้ว มันลำยาว แต่ว่าคันเฮาไปซื้อตลาดนี่ได้แก่กว่านี้พี่น้อง อันนี้มันก็เริ่มแก่ อ่อมกำลังพอดีส่ำนี้ แซ่บหลายพี่น้อง เกลี้ยงจานเลยเบิ่งนะ ได้บุญได้ผลาหลายๆ เด้อ ผู้ใดเห็นมาต้อนมาฝาก เอาบุญนำกัน กินก็จนอิ่มจนเบิดจานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สีเสื้อกับอันสีผักกับแมทแมทกันพี่น้อง จักอันไหนเป็นอันไหน อันไหนเป็นเสื้อ อันไหนเป็นผัก เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปยาวล่ะ พ้อกันเด้อ คลิปต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวสิหาแนวมาต้อนมาฝาก ของเก่า พื้นเมืองอีสานเฮาเนาะ พื้นเมืองอีสานเฮา ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน